เออ บาย เลิศ เลิศ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงน้องประสาทแดกที่อมเฮลิคอปเตอร์อยู่ที่อนุสาวรีย์น้องคนนี้นะ
คลิปนี้ค่ะบอกเลยว่ากลายเป็นไวรัลแล้วนะคะ เพราะว่ามีสาวคนหนึ่งเขาอมเหมือนนกลักษณะคล้ายๆนกมันกระพือปีกได้เหมือนนกจริงๆ มันคืออะไรกันแน่หลายคนสงสัย เจ้าตัวก็เลยออกมาชี้แจงค่ะว่าไอ้คลิปเนี่ยมันนานแล้วนะ แล้วก็เฉลยว่าสิ่งที่อยู่ในปากเนี่ยมันคืออะไรค่ะ ต้องบอกว่าจากกรณีที่มีผู้ใช้งาน TikTok ก็คือคุณนิกกี้ เอ็น พี เอ็กซ์ นะคะ เขาออกมาโพสต์คลิปสาวคนหนึ่ง เขายืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์คุณผู้ชมคะ แน่นอนค่ะว่ามันกลายเป็นจุดรวมสายตาเพราะคนที่ขึ้นรถเมล์มันก็เยอะเนาะ ผู้คนรอบบริเวณต่างจับจ้องไปที่เธอ เนื่องจากว่าเธออมบางสิ่งบางอย่างไว้ในปากค่ะ แล้วมันมีปีกกระพือได้ด้วย พับพับพับคล้ายๆกับนกเลย แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตค่ะ แล้วก็ไม่เพียงแต่คนในเหตุการณ์ที่แปลกใจนะคะ คลิปนี้เนี่ยคนที่เอามาโพสต์เนี่ยในโลกออนไลน์เขาก็แปลกใจไปด้วยเหมือนกัน ชาวเน็ตก็งงว่ามันคืออะไรกันแน่ ไปดูคลิปนี้เต็มๆพร้อมๆกันค่ะ
เออ บาย เลิศ เลิศ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงน้องประสาทแดกที่อมเฮลิคอปเตอร์อยู่ที่อนุสาวรีย์น้องคนนี้นะคะ ซึ่งน้องคนนั้นคือดิฉันเองค่ะ สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย TikTok พี่คนนี้เนี่ยเอาไปลง แล้วก็คนส่งมาถามเยอะมากๆแบบมากว่า เฮ้ย เธอหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เป็นไร เป็นบ้าหรอ ทำอะไรคะ ก็คือไอเนี้ยเป็นเครื่องบริหารหน้านะคะ เป็นแบบเครื่องแบบว่าจุ๊บเอาไว้แล้วก็ อย่างเงี้ยบริหารกล้ามเนื้อหน้าเรียว ซึ่งขออภัยด้วยนะคะ ถ้าทำให้ตกใจแล้วก็ไม่ได้เป็นบ้าหรือว่าอมนกเฮลิคอปเตอร์หรือว่าพญาครุฑอะไรก็ ขอบคุณนะคะทุกคน
เนี่ยคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกเลยว่ามันก็อืมมันคือเป็นการบริหารหน้าอะไรมั้งคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หญิงสาวในคลิปเนี่ยเขาออกมาชี้แจงแล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวแล้วเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ถูกคนรู้จักด้วยทักเข้าไปถามเป็นจำนวนมากเลยบอกว่าเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันอมอะไรเอาไว้ทำอะไร เธอชี้แจงไขข้อข้องใจนะคะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เมื่อหลายครั้งหลายอาทิตย์ก่อนและนานมากแล้วระหว่างที่เธอเองยืนรอรถเมล์ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวปัญหาที่เธออมไว้เนี่ยแท้จริงแล้วมันคือเครื่องบริหารหน้าคุณผู้ชมค่ะเหมือนแบบเออปกติแล้วมันจะใช้วิธีอื่นเนาะอย่างใน Shopee จะมีแบบอมแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือมันเป็นบริหารหน้าของญี่ปุ่นเออถ้าใครแบบสายบริหารหน้าตาสายทำหน้าทำตาหรือว่าสายที่แบบรักสวยรักงามจะรู้ดีนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่เอ่อคนไทยที่แบบบางส่วนรู้จักแต่ระดับนักบอลต่างชาติเขาเคยโปรโมทไอ้เจ้าเครื่องนี้มาแล้วนะคะเพราะมันเป็นเครื่องของญี่ปุ่นเนาะมันช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าเนี่ยเรียวสวยกระชับค่ะเออแล้วยืนยันว่าจริงๆแล้วไอ้การที่ตัวเองอมเนี่ยตัวเองไม่ได้เป็นบ้านะไม่ได้อมนกไม่ได้อมเฮลิคอปเตอร์หรือพญาครุฑแต่อย่างใดค่ะแล้วก็อยากจะขออภัยทำที่ทำให้ผู้คนเนี่ยตกใจค่ะว่าเอ้ยเป็นบ้าหรือเปล่าวะอมอะไรอยู่คนเดียวต้องกลางป้ายรถเมล์คุณผู้ชมแน่นอนค่ะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวนะคะถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย ก็มีคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ บางส่วนก็บอกว่าเออรู้แหละว่ามันคือเครื่องอะไร แต่ปกติไม่เคยเอาออกมาทำในที่สาธารณะไง ทำที่ห้องไง ทำเป็นเซตเซตอะไรก็ว่าไป มันไม่มีใครเห็น ไม่เคยใช้ตอนอยู่นอกบ้าน บางคนก็เข้ามาแซวเหมือนกันนะคะว่าป้าข้างๆคือยืนอึ้งมากเลยนะ เห็นหน้าก็แบบเฮ้ยหนู หนูทำอะไรอ่ะลูก บางคนก็เข้ามาแซวค่ะ บอกว่าเออนึกว่าพัดให้คนข้างๆที่ยืนอยู่เนาะ แบบกลางใบพัดมันซะใหญ่ใช่แบบพังงาพังงาพังงาคุณผู้ชมแต่มันก็มีคนที่เข้าไปถามเหมือนกันนะคะว่าพี่คะตอนที่พี่ทำเนี่ยเขินหรือเปล่า เจ้าของโพสต์ค่ะเขาก็มีการตอบกลับเหมือนกันนะคะ บอกว่าเฮ้ยไม่อ่ะลืมเขินไปเลย กลายเป็นว่าเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาสวยด้วยตลกด้วยนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยคือเป็นคลิปที่นานๆมากแล้วคุณผู้ชมค่ะ สังเกตได้จากการที่ไม่ได้มีการปิดแมสเลยคนรอบข้างก็ไม่ได้ปิดแมสน่าจะเป็นอะไรที่มันนานมากๆแล้วมันกลับกลับกลายมาเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ก็เลยทำได้ในสถานที่คนชุกชุม แต่ว่าทางที่ดีถ้าใครมีตัวนี้เนี่ยทำที่ห้องจะดีกว่านะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม